สบายดีเมื่อเนี้มาสานกระสือกระสือซ่อนป่าเด้อโบแมนกระสือเ้ใส่งานคือกันกับเขิงเริ่มต้นสาน้วยลายสองเอาสานแบบลายสองเลยยกสองเส้นข้ามสองเส้นก็ยกสองเส้นข้ามสองเส้นเอามาแบบนี้เอาสิเริ่มตกสิบเส้นบอกแปดเส้นก็ได้สิบเส้นท่าได้เส้นก็ได้แต่ว่าเหา โยสองข้ามสองโยสองข้ามสองหมายเขาว่าสานลายสองอันนี้เ่าวัดเบิ้งเตละข้างมันโตกเสมอกันแล้วเขาก็เริ่มสานโยสองข้ามสองยสองข้ามสองสานลายสองผู้เคยสานลายสองแล้วก็เข้าใจดีเนาะผู้บุเคยสานลายสองก็เข้าใจว่า หยกสเส้นแลวก็ข้ามสองเส้นยกสงเส้นและก็ข้ามสองเส้นเพราะว่าการสานลายสองเคยอ,อธิบายมาแต่คลิปก่อนๆพูนแล้วคลิปนี้ก็คือกันเนาะสานลายสองลักษณะเดียวกันเอาสานเป็นตาห่างๆเอาบบได้สานเจ็บ สันเป็นตาห่างๆสํำตาขงึงตอนนี้เฮาสานธรรมดายัางบบทันได้คัดบีสันเป็นลายสองธรรมดาเฮาสานเป็นช่วงยาวๆได้เครื่องนึงแล้วเฮาจึงเริ่มใส่บีเครื่องกลางนี่พยายามสันเป็นลายสอง ขึ้นสองลงสองนี่เนาะยกสองเส้นข้ามสองเส้นยกสองเส้นข้ามสองเส้นเฮาสั่นได้สองสามเส้นแล้วเฮาก็จืบไปเลยหลายสองนี่มันก็ง่ายอยู่ลนะักษณะการสั่นเขาเบิ่งว่าเส้นใดที่มันลงสองเส้นแล้วเฮาต้องได้เอาขึ้น เส้นใดที่มันขึ้น2เส้นแล้วเฮาต้องได้เอาลงหมายคขาว่าจับคู่ให้มันเป็นคู่ไม่ไปเรื่อยๆซ่านเตละเส้นนี้จับคู่ให้มันเป็นคู่ใหม่ไปหมายความว่าเส้นที่ลง2องเส้นนั้นมันจะคู่กับเส้นที่ขึ้น1เส้นเพราะว่าเส้นที่ลงอสองเส้นนั้นเฮาต้องได้เอาขึ้น เอาขึ้นมาคู่กับเส้น s. <S ขึ้นหนึงเส้นนั้นเส้นที่ขึ้น2เส้นแล้วเราต้องได้เอาลงไปคู่กับเส้นที่ลงหนึงเส,ส้นเส้นที่ขึ้น2อเส้นแล้วเราต้องได้เอาไปคู่กับเส้นที่ลงหนึงเส้นนั้นมันจะเปลี่ยนคู่กันเลย อาสานไปเรื่อยๆมันเคยสินในมือของเฮาในสายตาของเฮาแล้วเฮาก็จะจับถือจับได้ง่ายมันขึ้นกับความสินเคยของเฮาเริ่มต้นมันก็ยากแด่เนาะสานไปโดนมันก็ง่ายเพะตอนนี้แล้วเฮาสอดเส้นบีเข้าไปสอดตามตามเส้นที่อยู่นอกสุดนี้สอดเข้าไปเป็น เป็นสองเส้นนับเป็นเส้นเดียวนี่เป็นเส้นใจกลางเส้นบีเนาะเป็นที่นี้ล้เอาตต้องในสารสารฝากเส้นบีไปนั้นมันมันขึ้นลงแบบใดเอาต้องสารคือกันเป็นลักษณะเครื่องคือกันหลังจากเขาได้เส้นบีเมื่อกี้นี้เนาะเขาก็สารลายสองธรรมดาขึ้นสองลงสอง ให้คือกันกับเส้นที่ฟากเส้นบีไปทางเฮานั้นมันขึ้นแบบใดมันลงแบบใดเฮาก็สารแบบนั้นอันนี้ฟากเส้นบีนี่เฮาเส้นสารเส้นที่หนึ่งแล้วฟากเส้นบีเบื้องนี้สารเส้นที่หนึงเข้าไปแบบนี้ จากสารเส้นบีแล้วมันเนส้นที่สองเขาก็เบิ่งเส้นที่สองฝากบีเบือออบเบ้องนั้นเส้นที่สองฝากบีเบื้องนั้นนึ่มันขึ้นเส้นใดมันลงเส้นใดแบบนี้เขาก็สานคือมันมันจะขึ้นแบบใดลงแบบใดเขาก็เบิ่งเส้นที่สองของฝากบีเบื้องนั้นแต่ว่าเขามาสานฝากบีเบื้องนี้ก็เอาคือกันหลังจากเขาจับสองเส้นได้แล้วแล้วเขาก็ข้ามสองยกสองไปเลย เขาจับเส้นกุ๊กเส้นเข้ามันได้แล้วเขาก็สานไปเลยเขาสิเริ่มจากเบื้องซ้ายไปขวาหรือสิเริ่มจะเบื้องขวาไปซ้ายก็ได้คือกันจากเส้นบีแล้วเขามาสานเข้าได้สองเส้นแล้วนี่เส้นที่สองแล้วได้สองเส้นแล้วเขาก็จะหู้เลยว่าเส้นใดมันขึ้นสองเส้นใดมันลงสองเส้นใดขึ้นหนึ่งเส้นใดลงหนึ่งเขาจะหู้เลย ฉะนั two, on on age. Age. ้นเส้นที่ขึ้นสองเส้นแล้วเราต้องได้เอาลงเส้นที่ลงสองเส้นแล้วเราต้องได้เอาขึ้นจะจับคู่กันไปแบบนี้ยกสองข้ามสองยกสองข้ามสองไปเรื่อยๆเส้นที่ลงสองเส้นแล้วเราต้องเอาขึ้นมาคู่กับเส้นที่ขึ้นหนึ่งเส้นเส้นที่ขึ้นสองเส้นแล้วเราต้องได้เอาลง เป็นคู่กับเส้นที่ลงหนึ่งสิ่เขาต้องจับเป็นคู่เป็นคู่แบบนั้นไปฮอตคันตอนนี้เขาก็สานง่ายจากบีมาแล้วเขาก็สันลายธรรมดาเลยบได้บได้แบบคัดบีสานธรรมดาแต่ลายของมันจะเป็นลายลบจากบีอยู่เครื่องกลาง มันจะลบลายก้าลายดื่มของมันแต่ว่าลายสองฟังนี้กับลายสองบีเบื้องนั่นกับสันลายสองคือกันสันลายสองคือกันแต่ว่ามันลบกันมันปีนกันถ้าเฮาสานเป็นแผ่น ใหญ่แล้วเขาจะเห็นแหนมเห็นลายของมันเป็นลายเสลียงลายเสลียงฝากบีเบื้องนึงมันจะลายเสลียงไปข้างหนึ่งนะเสลียงขึ้นหรือว่าเสลียงลงและอีกเบื้องกลงกันข้ามมันก็เสลียงแบบก,กลงกันข้ามกันถ้าเบื้องนั้นเสลียงลงเบื้องนี้ก็เสลียงลงคือกันถ้าเบื้องนั้นเสลียงขึ้น เบื้องนี้ก็เสียงขึ้นคือกันตอนนี้เขาก็สานง่ายาเขาจับได้2เส้นแรกแล้ว2เส้นต่อไปเขาก็ขาม2ยกสองขามสองยกสองไปเรื่อยเอาฮัดสานเอาฟึกฮัดสานทำอิดมันก็ซาเด เมื่อเขาสินเคยไปแล้วสารแล้วงานหนึ่งสองงานแล้วเขาก็สารได้ไวแล้วก็โมญะถ้าผู้ที่สนใจมีความพยายามอยากเห็ดอยากสารสารเป็นแน่เป็นมัทุกคนเลยเนาะตอนนี้เขาก็สารได้หลายแล้วสารเตลฟากของเ้นบีเป็นแผ่นใหญ่เลย พยายามสานไปเรื่อยๆจนได้แพนใหญ่แบบนี้แล้วพี่น้องตัวนี้เขาก็ยังสานไปตามลายดื่มคงมันขามสองยกสองขามสองยกสองพยายามสานไปเทือละเสิน้นใช้เวลาหลายเติบหลายชั่วโมงถ้าว่าเขามีเวลาเห็ดเวียกอย่างอื่นเขาก็ปะไปเฮ็ดเวียกอย่างอื่นแล้วเขาก็กลับมาสานมันก็ ใส่เวลาดนอีกอฮอดขันตอนนี้เขาจะได้มวนไทยเนาะมวนไทยเขาบวดได้มวนเน็บแบบปีบไก่มันนี่เขามวนแบบอเอาเส้นเน็บเขาตัวมันเองอมวนขึ้นมาเนาะเขาบาสามเส้นเขาบาสามเส้นเส้นที่มันลงสองเส้นนั่นเขามวนเน็บขึ้นมาแล้วเน็บเขาว่างตัวมันเอง หมายคือว่าฮาหมวมอบานี่ก็อยู่ขักแท้เฮาก็ต้องมวนแต่ละเส้นเข้าไปมดแต่ว่ามันก็มันสีหนาแล้วก็มันสีซาซาเกินไปฉะนั้นเฮาต้องบา3เส้นแล้วเฮาจึงม้วน1เส้นบา3ามเส้นแล้วม้วน1เส้นเฮาจับเส้นที่หลง2เส้นนั้นขึ้นมามวนมวนแบบนี้ก็อยู่คือกันเพราะว่าเฮายังจะได้ครอบ โอบตามเข็มมันทักโอบทักขอบตามเข็มมันให้มันแน่นนะหามวนแบบนี้ก็ได้มวนแบบนี้ก็ใส้เวลาสมควรใส่ความพยายามคอยเจีบเข้าไปถ้าว่าเสียบสนตอกยากเฮาก็ใส่ไข่ขวงน้อยนี้มาเจาะมาซีมาคา,าว่าตึงให้มันเป็นร่องเป็นทางก้นแล้วเฮาจึงคอย สอดปลายโต๊ะเขาจึงสอดเขาได้ง่ายพยายามม้วนไปได้สด้านสี่แจแบบนี้เห็นไหมม้มวนสําเร็จแล้วสําเร็จแล้วส่วนที่เหลือนี่เขาก็ตัดออกตัดส่วนที่เหลือนี่ออกตัดส่วนที่เหลือนี่ออกเขายัางเตะเนื้อง,งานทางในและเขาก็จะ ได้หาไม้มาคอบเอาไสมีดหรือว่าใส้กัดไก่ในตัดตัดส่วนที่เหลือนี่ออกหลังจากเหามวนแล้วเหาจะสังเกตเห็นด้านบีข้างใดข้างหนึ่งนั้นเหาจะพับสองส้นด้านบนะีเข้ามาเป็นสามแจ จะเป็นหูเจแหลมแบบนี้เอาสองเจนงในงบสกันแล้วก็มัดสกันไว้แบบนี้มันจะเป็นหูห้างลักษณะกระซือออกมาแล้วพี่น้องเฮาต้องการกระซือให้มันเป็นลักษณะสามเจแบบนี้แล้วเฮาจึงเอาไม้มาครอบมาห่อตอนนี้เฮาก็ใส่ขอบเนาะใส่ขอบมันแบบนี้ ขอบในอ้อมหมายแบบนี้ขอบในอันนี้คอบนอกอ้อมหมายแบบนี้นี่คอบข้างอ้อมหมายแบบนี้อันนี้คอบกลางอ้อมหมายแบบนี้แล้วก็ลงนี่เข้ามาในนี้เข้ามาในนี้เป็นครอบกลางมีครอบนอกครอบในครอบข้างแล้วคอบกลางฉะนั้นเราได้ครอบเมื่อแล้วเขาก็มาทักมาทักครอบการทักคอบก็ทักธรรมดา คือการกับเฮาทักครอบข้องคอบกระมองครอบกระยังครอบข้องเคยทักมาแบบนี้การทักครอบเครื่องไ้ส่วนหลวงหลายนะแม่นเพิ่นทักครอบแบบนี้เป็นการทักแบบคนส่วนหลายเคยไซทักแบบนี้ทักแบบนี้ท,บบนทักง่ายแล้วก็ได้ความแน่นหนามันอยู่ดีแน่นดี ถ้าเขาต้องการความที่ความห่างของว่างทักเขาก็กะระยะเอาระยะห่างกันเต่ละว่างทักประมาณ5้าซนหรือว่าสี่ซนห้าซนระยะนีนะน่พอดีงามเอาห่างหลายมันจะบ่งงามหลังจากนั้นเขาก็ทักไปตามระดับ ขอบกลางขอบข้างวนมาจนอ้อมฮอบทักมาจนอมฮอบแบบนี้ถือว่าไกลจะสำเร็จ ทักแล้วเขาก็มาหาบนโจทกันบนโตกันแบบนี้ทักเขาบนโตกันนี่ให้มันแน่นบาให้มันผืนออกได้แล้วเขาก็สอดไปตืมอีกตาหนึ่งแล้วก็ตัดส่วนทีลเลอนั้นออกถือว่าสําเร็จการทักขอบทักขอบกระสือสาเร็จพี่น้องบนนัดนี้เขาทักแบบนี้แล้วเขายังมาเขียนแบบนี้เขียนหัวมัน เขียนหัวแหลมๆในคนหัวกระสือนี่หลังจากทักแล้วเขาก็มาเขียนตืมเพื่อให้ขอบแต่ละข้างมันมาบรรจบกันอยู่นี่ขอบนี่ให้มันแน่นให้มันแน่นเข้ากับหัวกระสือนี้บบให้มันย,าย้า่บบให้มันรุดหมายควาว่าเขียนแบบนี้เนาะในสอดเข้าในแล้วก็ทักออกมาแล้วก็เขียน เขียนไปเตละขาสขานี้ไม่ครบมีสข้าง4ขาแบบนี้เขาก็ทักออกมาเขียนออกมาทักแบบนี้พี่น้อง <Yeah. S 1> บได้ยากสอดเข้านะสอดเข้าในสอดเข้าในบนตาเขิงตากระสือเขาทางในพุน แล้วก็สอดออกมานอกอีกเพื่อให้มันหัดเอาอันดางตาขึงอันตากระสือนั้นนะเพื่อมันหัดเอาไม่เส้นตอกนั้นเข้ากับไม้ทักขอบนั้นให้มันแน่นด้วยกันเอาเขียนหลายๆห่นะประมาณเจ็ดแปดหอ 50, หอบิบอ การใส่งานของกระซือคือกันครับการใส่งานกระเขึงกระขึงซ่อนปลากระซือนี่ก็ซ่อนปลาคือกันซ่อนกุง้งซ่อนปลาซ่อนปูซ่อนหอยซ่อนเนี่ยวซ่อนตามห้วยห้องของบึงเป็นเครื่องมือหากินของท้องที่นิ่ค่อยส่วนหลายมีกระซือนี้กระเขิงก็มีอยู่เขิงอันแม่นโบหลายโบใส่งานบบหลายคนปันใด บางท้องถิ่นก็ใส่เขื่องหลายเขาเจ้าเจ้า,จาบาใส่เลยกระสือแต่ท้องถิ่นค่อยนี้เขื่งเนี่ยบสูมีมีเตกระสือนี้ใส่กระสือนี่หลายเนาะแต่ละท้องถิ่นก็มีเครื่องมือหากินต่างกันแล้วก็คือกันต่างกันค้ายคือกันก็มีอันนี้การซ่อนเาสามารถแก้ถอยหลังแก้ถอยหลังก็ได้ หรือเฮาที่สุกไปหน้าก็ได้ลักษณะของกระซือเพราะมันเป็นแผ่นเรียบส่วนที่เฮาจะซ่อนนะมันเป็นแผ่นเรียบกระขึงมันก็เป็นวงมลจะใส่แก่ก็ยากกระขึงเนาะหมายคขาว่ามีแต่ใส่ตักส่วนหลายใส่ตักหรือว่าแก่ได้เล็กน้อยส่วนกระซือนี่จะแก่ได้ไก่กว่าตักก็ตักได้ไก่แก่ก็แก่ได้ไก่กลัว หรือจะซ่อนแบบยูดันไปทางหน้าก็ได้นี่ก็สำเร็จแล้วพี่น้องเขียนหัวกระสือนี้เขียนหัวกระสือก็สำเร็จทักขอบข้างสำเร็จพร้อมใส่งานได้เลยอันนี้เป็นกระสือพาหนะการหากินของคนบ้านนอกบ้านนาของเราซ่อนปูซ่อนปลาซ่อนกุ้งซ่อนหอยซ่อนเนี้ยวมันหากินก็มันได้พี่น้อง กระสือดางนึงก็ใส่งานได้หลายปีขึ้นกับผู้เก็บหักษาเวลาเ่าใส่งานแล้วเขาก็ล่างทําความสะอาดแล้วก็มาตากให้แห้งแล้วเขาก็เก็บไว้ในที่ห่มหอนยามต้องการใส่เขาก็ออกไปใส่ได้เลยสําเร็จแล้วพี่น้องกระสือซ่อนป่าขอบใจเด้อที่สมคลิป